อยู่ในคอกทั้งหมดสามหมื่นหกด้วยกัน อ่ะมาสุ่มกันเลย คือสามหมื่นหกถือว่าเยอะไหมก็ประมาณหนึ่งเพราะแต่คนว่ามันจะเยอะหรือเปล่า เออผมก็ถือว่าโคตรเยอะเลยนะสามหมื่นหก อ๋อ เกิดผิดก็ทำไมไม่สูง เออ สามหมื่นหกถือว่าเยอะอยู่นะจริงๆ โอ้ยข้างๆมันด่าง เป็นไร โอ้ตรงกลางปืนอีก โอ้ทำไมตรงนี้ก็กลางเกลือ สามหกถือว่า ก็เยอะอยู่นะ ห้าห้าแสนเหรอ ก็ได้อยู่ อืมผมจะได้จิ๊กซอว์ซะมากกว่า จิ๊กซอว์ให้หน่อยเถอะ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้จิ๊กซอว์อยู่ทางนี้โอ้ย เสียดายเสียดายมาก เสียดายเลย อืม ได้จิ๊กซอว์อ่ะ สรุปได้จิ๊กซอว์ไหม โอ้จิ๊กซอว์ตรงกลางโอ้ทำไม ไม่ดวงเป็นอย่างนี้วะ เอออยากได้จิ๊กซอว์ทุกคนผมจะได้จิ๊กซอว์ไหมเรามาลุ้นกัน จิ๊กซอว์ได้ออกตรงแถวกลางๆแล้ว ดูแถวกลางหน่อยแล้วกันเนาะ นี่อะไร ดาบ ไม่ใช่จิ๊กซอว์ค่ะผมอยากได้จิ๊กซอว์มากกว่าดาบอีกนะ คือมันใหญ่ครบแล้วไง แล้วมันจะทำสีแดงทำไมวะ ดาบอีกแย่ เฮ้ยขอจิ๊กซอว์เหอะ เยอะอีก ซอหน่อย หมื่นหนึ่งว่าข้างๆดาบ จิ๊กซอว์เหอะจิ๊กซอว์เหอะขอร้อง จิ๊กซอว์หน่อย อ่านอยู่ใช่ไหมอ่านอยู่อ่านอยู่ คือผมอยากได้จิ๊กซอว์อ่ะ จิ๊กซอว์ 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 ได้สีอะไรก็ทุกคน ข้างๆจิ๊ก ไม่น่าเลยกู กลางดะ โอ้ โอ้ ผมจะได้จิ๊กซอว์อีกสักสองอันเนี่ยก็จะได้ ห้าแสน ก็ถือว่าเยอะอยู่นะห้าแสนนะ โอ้ยสองอันเดียวจิ๊กซอว์ที่เหลือก็เราสุ่มเอารับได้ครับ ดูใบตาตัวตัวก็จะได้แล้ว ไม่เหลือสองหมื่นหนึ่งแล้วขอจิ๊กซอว์เถอะ คือมัน คือผมก็ไม่รู้มันจะออกด้านไหนจิ๊กซอว์กดไปไม่โดนบ้างโดนบ้างอะไรแบบนี้ ร้อยรอบ ได้เป็นมาเท่าไหร่แล้ววะ ไอ้ตู้นี้ควรได้บูทโดนควรกดบูท เออ แปดจิ๊กซอว์มันเดียวเองอ่ะ ขอขอกดได้อีกสักซอว์อีกสักอันหนึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าสุ่ม ต่อ อืม กลางคือโอ้ ไอ้นั่นได้อะไรวะ คือกดไปก็ระแวงไปว่าจะได้หรือเปล่า คือก็อยากได้คือก็ ยิ่งกดเยอะยิ่งแบบลุ้นอ่ะ คือรู้ว่าจะได้จิ๊กซอว์ไหม ก็จะดวงเลยอะ ขออีกอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองอันคลิปหน้าอีกอีกอันอีกอันหนึ่งก็คลิปหน้าเอาคลิปนี้ให้ได้อีกอันหนึ่งก่อน ขอร้องอ่ะ ไม่ใช่สุ่มได้นะคือต้อง คลิกได้อีกอันหนึ่งเหอะขอร้อง ซอยอันเดียว เอือเกลือ เดี๋ยวคลิปนี้ละอืม อืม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  อืม คือ ไม่อยากมองเลยจะได้อะไร ปืน เอ้ย ไม่เอาจิ๊กซอว์เหอะขอร้องดาบ มาทำไมวะ จิ๊กซอว์ ไอ้ จิ๊กซอว์ ขอสุ่มได้จิ๊กซอว์อีกอันหนึ่งเถอะขอร้องขอร้องเออขอสุ่มได้จิ๊กซอว์อีกอันหนึ่งเถอะโอ้ยมันอยู่โอ้ย สามแล้วก็จะออกให้ไหม ซอดาบ ขอจิ๊กซอว์ ช้ำใจ จิ๊กซอว์อาจไปออกทางข้างก็ได้ เกลือแน่ คืออยากได้จิ๊กซอว์อีกอันเดียวอะแล้วคลิปหน้าก็ไปซื้อมา ก็อยากให้ได้นะจิ๊กซอว์ ไม่ออกให้หน่อยเหรอจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ออกให้หน่อยก็ได้นะ ไม่ใช่จิ๊กซอว์ตกใจหมดว่าเป็นจิ๊กซอว์ข้างๆตก หมื่นนึง มันไม่ใช่จิ๊กซอว์ ขอจิ๊กซอว์ ซอว์จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ครับขอจิ๊กซอว์ครับ ขอจิ๊กซอว์ได้ไหม เออ ขอจิ๊กซอว์ได้ไหม ก็ผมขอจิ๊กซอว์ได้ไหมครับ คงจะไม่ได้ ขอจิ๊กซอว์ได้ไหมครับ ก็ผมขออีกหนึ่งจิ๊กซอว์ครับ แล้วมันจะขึ้นสีแดงทำหาอะไรวะ ก็ผมขออีกหนึ่งจิ๊กซอว์ครับ โอ้ อีกสองรอบสุดท้ายแล้ว หมดแล้วจิ๊กซอว์ yes ได้จิ๊กซอว์แล้ว คือดีใจแล้ว นอนตายตาหลับแล้ว ผมยังไม่ตายนะเออแค่พูดเลย ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้มีหก มันบักจริงเหรอทีวีแมน ได้หกแล้วครับทุกคนเย้ มีเพชรอยู่สี่หมื่นโอ้โห คือสุ่มหนักขนาดไหนมีเงินเป็นล้านอ่ะ จึงเหลือเวลาอีกสองวันในการเล่นนะเนี่ย แค่นี้ก็มาเป็นตึงๆแล้วดู ส่วนวันนี้ไม่สามหมื่น หรือว่าจะเก็บเจมไว้ดีครับทุกคน ถ้าเกิดพูดไปก็สุ่มไม่ได้ดิ พูดหมื่นห้าอันนี้ อยากสุ่มไหมก็อยากสุ่มอะ ถ้ากดบูทไปก็คูณมาอีกนิดนึงก็ดวงดีขึ้นแต่ โอกาสออกตั้ง ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง จะ ศูนย์จุดสาม ถ้ากดบูทไปก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม ขึ้นมา สองหมื่นเจ็ด แรนดอมมา เท่าเดิม ไม่ปล่อยแม่ง ไม่น่าซื้อมาเลยตอนนี้ หาเจมได้ถึงไหนอะครับก็สูงนี้เนี่ย ขอเจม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  เจมน่ะเจมเจมเจม เจมเจมเจมน่าจะออกไม่ยากใช่ไหมเจม แล้วอะไรแดงๆนะช่างมันก่อนเอาเจมเจมเจม ขอเจมมาไม่อยากได้อะไรแล้วเนี่ยอยากได้เจมเนี่ยเจมเนี่ย สามพันโอเคขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับเจมสามพันครับ ซุ่ม แดงออกไหม ทองออกหนึ่ง รู้ว่าเกลือแต่ก็อยากสุ่ม ทองตัวที่สอง รู้ว่าเกลือแต่ก็อยากสุ่ม คือไม่รู้ทำไมคือรู้ว่าเกลือแต่ก็อยากสุ่มอ่ะเข้าใจเขาเขาว่าอยากสุ่มไหม ถึงแม้จะรู้ว่าเกลือก็ตาม แดงไม่ออกเลย ถึงแม้จะรู้ว่าเกลือก็อยากสุ่มเข้าใจใช่ไหม เขาอยากสุ่มก็ต้องได้สุ่มอ่ะ ถึงแม้จะรู้ว่าเกลือก็ตาม อัพเลเวลให้ดูหน่อยสิ ไอตัวนี้ก็อยู่กับเรานะอัพเลเวล เออ เพลงจะแดงอยู่แล้วไอ้นี่ก็อัพไป ไอ้นี่ห้าดาวแล้วจะแดงอยู่แล้ว อัปเกรดให้สักนิดนึงนะ อยู่ด้วยกันนานแล้ว เกรดให้หน่อย ต่อ แล้วก็จะได้แล้วนะนี่มันหกแล้ว ดูคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปหน้าอาจจะสุ่มได้ก็ได้อีกสักสองวันก็จะได้ดูคลิปหน้าแล้ว ไปขอไปดูในช่อง Thanks for watching มาแล้วก็ เมื่อคือแบบ ผมจะดูบัคคิวไงแล้วก็ ไออันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหรือสองร้อยนี่แหละมันให้ตัวหนึ่ง ใช่ กล่องก็เลยรอเออรอรอรอมันก่อน ก็จะได้ ถ้าสุ่มไม่ได้ก็ยังรับได้อยู่เลยประมาณนั้น ผมก็ต้องเล่นทั้งวันนั่นแหละเออ คือไม่ใช่ไม่อยากได้คืออยากได้จริงๆไง กูไม่น่าไปไปสุ่มเลยเว้ย เออไอ้อาวุธไอ้ที่ที่แดงสีแดงอะไรได้มาก็น่าจะไอ้นี้ใช่ไหม เออ อัพเวลได้แล้ว เลเวลสองได้หมื่นหมื่นหก เออดาก็อัพเวลได้แล้ว ขายเล่มหนึ่งตัวสองหมื่น ขายถามเล่มเดียวนะ โอเคคลิปนี้ก็ดีนี่แหละ มันเต็มแล้ว เอาจริงนะถ้ามันยังไม่เต็มคือมันกดถ้ามันเต็มแล้วมันก็กดได้นะถ้าเป็นอันที่แบบกดแล้วมันจะแบบโดนโดนอ่ะ ที่แบบกดแล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะนั่นแหละมันจะกดได้ ผมลองแล้วรอบหนึ่งมันกดแล้วมันได้ อันนี้คือมันมีของ แต่ที่ไม่มีของคือมันกดแล้วมันก็ได้ได้ อืม ไปฟาร์ม gem ดีไหมวะ เอาฟาร์ม gem ดีกว่า ตีบอสฟาร์ม gem ก็ดีกว่าเนาะ ผมรู้ยังคนสอนผมตีบอสฟาร์ม gem อยากอ่านยาวๆเนาะ เอาจริงคือวิธีการเล่นหรือการฟาร์มนี่มันง่ายมากถ้าถ้ามันขึ้นมาก่อนตอนนี้ อยากรับของชิวๆเออฟาร์มเร็วเออ ถ้ามึงตึงไงมันจะฟาร์มเร็วเออ กูนี่กากไอ้เหี้ยฟาร์มช้าชิบหาย ถ้ามึงตึงมันจะฟาร์มเร็วเออเข้าใจกันหน่อย กูกากกูไม่ได้ตึงเออเชื่อใจกันนะ ถ้าคุณตึงคุณจะฟาร์มเกมนี้เร็วมาก ก็ถ้าคุณมีไอ้ตัวเรนโบว์ตัวหนึ่งอย่าง วงเล็บที่ไม่ให้ตู้อยู่เวลาคุณก็ฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้จะได้เพชรเป็นหมื่นแล้วนะ เป็นแสนด้วยนะจริงๆมันฟาร์มไม่ยากเลยค่ะ ถ้าคุณขยัน มันก็ฟาร์มไม่ยาก เอาจริงนะถ้าได้เพชรเป็นหมื่นหนึ่งกับแสนหนึ่งถ้ามึงได้เพชรมาแสนหนึ่งมึงจะไปทำอะไรใช่สุ่มไหมคะกูพูดคำเดียวคือบุ้งมึงจะสุ่มกัน คงไม่เอาบรรณาเออนั่งซื้อดีกว่าแล้ว จะไม่ใช่กูคนเดียวที่ทำ นั่งซื้อจิ๊กซอว์อ่ะ น่าจะไม่ใช่กูคนเดียวที่ทำไม่ได้นั่งซื้อจิ๊กซอว์น่ะ โอ้ต้องอ่านตรงนี้อีก ประโยชน์อยู่ไหนที่อ่ะ กูต้องออกเลย โอเคคลิปนี้แค่